สวัสดีครับ นี่ฮะวันนี้พวกเราอยู่กับผอเหลียวครับนี่ฮะ อันนี้หัวหน้าผอครับมาคุมครับวันนี้ <laughs> ประธานครับประธานครับผมประธานมาคุม ตอนนี้พวกเราอยู่พิกัดที่บ้านไผ่น้อยครับตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยราชครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ฮะวันนี้ พวกเราหากินข้ามอำเภอมาครับเป็นห้วยราชแล้วครับเนาะ งานนี้ผอเหลียวครับจัดการต้นมงต้นไม้หายหมดครับล้มระเนระนาดไปครับ ฝีมือผอเหลียวครับ วันนี้มาหามาเยี่ยมน้องครับ โอ้นะ นี่ครับผลงานของผอเหลียวครับเคลียริ่งต้นไม้ครับ แล้วก็พวกเราก็จะมีงานอยู่ฝั่งนี้เยอะครับผมต้องมีทุกวันครับ กับทีมงานพวกเราครับผมทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุนบุรีรัมย์ครับ โคกหนองนาก็ขุดระดับมืออาชีพครับหรือว่าขั้นเทพครับผอเหลียวครับ แต่เอาต้นไม้ลงก็ขั้นเทพเหมือนกันเนาะ อันนี้ทำงานไม่ให้เครียดครับทำงาน ลุมต้นไม้ไม่ต้องไปถีพิถันครับเอาลงให้ได้ก็พอ เนาะ เราผ่อนคลายก่อน เพื่อ คลายเครียดเสร็จค่อยไปขุดโคกหนองนาต่อครับ นี่ฮะ ลูกสาวผอเหลียวครับ <laughs> ชื่อน้องอะไรคะยาโอ้เก่งเลยว่ะ นี่ฮะติดพ่อเมื่อคืนนอนนี้เนาะ สุดยอดครับนี่ฮะลูก ลูกสาว อ่าผอเหลียวครับ คน control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี พ่ออยู่ทุ่งนาลูกก็อยู่ทุ่งนาครับ แหมสุดยอดมากเลยเนาะ วันนี้เราได้เอาเชื้อเพลิงมาให้น้องครับ อ่าน้องๆก็ ดูแลรถอยู่นี่ครับโอ้สุดยอดครับผมถือว่าทีมงานพวกเรานี่คือเอาทุกอย่างครับ นี่เราขุดบ่อมาตรงนี้ทั้งขุดบ่อเคลียริ่งครับ ต้นมงต้นไม้ครับ เราทับทุกอย่างครับผม ขอแต่ได้เงินครับผมเราว่าเอาหมดเนาะ ไม่เกี่ยงงานครับผม นี่ฮะผลงานช่วงเช้าของพวกเราครับ กับงานเคลียริ่งพื้นที่การ อ่า เอาต้นไม้ลงครับต้นไม้ที่ต้นไม้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ต้นไม้ที่ไม่มีประโยชน์ครับเนาะพูดถึงต้นไม้ที่อ่า บางทีมันอ่าทำให้การทำไร่ทำนาลำบากก็หรือตอไม้ที่ตัดแล้ว ไม่สามารถที่ จะ เอาออกได้ครับพอดีรถมาทางนี้ครับ พวกเราข้ามฟากมาอยู่ห้วยราชครับนี่ฮะ บ้านไผ่น้อยครับ ข้างๆหมู่บ้านของผอเหลียวครับผอเหลียวก็บ้านใกล้ๆไกลเรือนเคียงตรงนี้เนาะ นี่ฮะ โอ้นี่ครับผม อืมตรงนี้ต้นไม้เยอะ ธรรมดาซะที่ไหนครับ ดู รถผอเหลียวสิครับรถ ทีมงานพวกเราครับไม่ธรรมดาครับ คนขับแมคโครเนี่ยรถสวยกว่า รถเจ้าของครับ รถสวยนี่ฮะดูฝีมือครับต้องทำงานน้องขยันมากครับเนี่ยฮะ อยากให้ได้เงินเยอะๆครับผมเนาะ ให้ทำงานแล้วได้เงิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับกับ ถ้าทำดีก็ได้ดีครับผมว่าน้องเขาขยันมากครับแล้วก็ หางานเองนะเนี่ย หางานช่วยกันเลย วันนี้เลยเรามา ได้มาถ่าย YouTube ครับมาเยี่ยมน้องเอาเอาเชื้อเพลิงมาให้น้องก็ ขอสักคลิปครับ ให้เห็นว่า เผื่อ เอฟ ซี ครับคิดถึงผอเหลียวว่าหายไปไหนนะไม่ได้ถ่าย YouTube นี่ก็ได้เห็นนะมาดู ทีมงานของเราวันนี้ครับว่าอยู่ตรงไหนกันเนาะว่าเราทำงานอะไรกัน เผื่อ เอฟ ซี คิดถึงผอเหลียวในการทำงานโคกหนองนาครับช่วงนี้ก็ถือว่า ชื่อเสียง ในการทำโคกหนองนาของอำเภอกระสังเราเนี่ยก็ถือว่าผอเหลียวนี่ก็มาอันดับต้นๆนะฮะ ใช่ไหมจ๊ะน้องข้าวหอม <laughs> เราไม่เห็นผอเหลียวในโหมดของโคกหนองนาครับแต่วันนี้เป็นอยู่ อยู่ในโหมดทำลายป่าครับ นะฮะ ทำความสะอาดเคลียริ่งครับ งานโคกหนองนาเราก็ยังเหลืออีก หลายสิบบ่อครับแต่ว่าแล้วก็เราแต่ว่าเราช่วงนี้เราทำงานทางนี้ไปก่อนเนาะ มีตรงไหนเอาตรงนั้นนะดูเนาะ อ่าเพราะ ผู้อำนวยการของผอเหลียวครับนี่ครับวิ่งถือถังน้ำมันเฉยเลยครับ <laughs> จะเอ๊ะ เออเอาน้ำมาเลยไปอยู่เปิดหลังหน้ารถพี่อะ ข้างหน้าข้างหน้าเอาหมดเลย เอาเลยเหลียวเอาหมดเลย บอบอ เจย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 อันนี้หนูเว้าลาวหรือว่าเว้าเว้าไทย ฮะ นี่ฮะลูกสาวพอเหลียวครับ <laughs> น้องหอมสวัสดีก่อนอ่ะสวัสดีสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีเอาเอามาเอาหนึ่งสองนี่โอ้โหน่ารักจังเลยเนาะ อยู่ปออะไรคะ เอาเอาละกูทีนี่ไปถือบอลละ นี่ฮะ น่ารักค่ะไม่บอกไม่บอก นี่ช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดครับก็ได้มาอยู่คุณพ่อเนาะ อืม คุณพ่อไม่ได้ทำงานไกลครับตอนนี้เราจะรับงานอยู่แถวกระสังนี่แหละครับ กระสังเราเราก็รับพื้นที่ใกล้ๆแถวนี้นะครับว่าจะได้อยู่ใกล้ๆครอบครัวเนาะ งานเยอะแยะครับผมงานพวกเราก็มีตลอดครับ ช่วงนี้ก็รับเคลียริ่งไว้ก่อนครับขุดบ่อขุดสระขุด ไปทั่วที่ทั่วแดนครับเนาะ แต่ว่าเรื่องงานฝีมือนี่ ฝีมือไม่ตกหรอกครับขุดตรงไหนก็เหมือนเดิมครับคนมีฝีมืออยู่ตรงไหนก็ได้งานหลวงเราก็มีรองรับพวกเรา งานโคกหนองนาเราก็รับครับแต่ช่วงนี้เรายังไม่รับครับผม <laughs> ขุดลอกห้อยน้องคลองบึงไปก่อนครับผม แต่ท่านใดที่สนใจเรื่องโคกหนองนาโมเดลครับอยากให้เราไปทำก็ถือว่า พวกเราทำได้หมดครับนี่หรือว่ามืออาชีพวันนั้นเจอแล้วเจอพี่แล้ว ผู้ใหญ่เลยเดี๋ยวที่ใช่นะ แต่ว่านู้นอันนู้นเลี้ยวนะฝีมือนะหน่อยถ่ายอย่างเงี้ย เขาพูดนะ เลี้ยวเขาขับดีนะเขาก็รู้เนาะ เขาก็อู้เขากินฟรีเลยครับสองไร่ครับเขารับเก้าหมื่นหมูหมูเลย ที่จริงถ้ารถเราอ่ะ เอ็งขยี้สองวันก็จบแล้วรถเราใหญ่เนาะเราดึงสองวันก็จบแล้ว จะเป็นครับเป็นเรื่องปกติครับผมเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมันไม่ขึ้นไปอยู่กับพ่อเลย เวลาขุดอ่ะ อันนี้ย้ายเลยบ่เหลียว
ครับ
จะย้ายไปนู่นเลยบ่
เดี๋ยวเดินไปตรงนี้เลยพี่
เออไม่ใช่เมียนั่งได้บ่ข้างหน้าขึ้นไปด้วยนั่งได้เออ
แต่ก่อนก็อยู่บนนั้นแหละอยู่ด้วยกันสามคน
อยู่บนตลอด เออมันเย็นเนาะ
เลี้ยงลูกตั้งแต่แปดเดือนเลี้ยงลูกในแมคโคร
อ่า เออเนาะ
ผมผูกเปนอนบนนี้เลยพี่ผูกไว้ลูกนอน
ซื้ออยู่ เออคืออยู่คืออยู่ อยู่นี่แหละเบิ้งรถเอาเนาะ ถ้าลูกยังไม่เรียนหนังสือก็มาอยู่นี่
ขึ้นทำไมขึ้นไม่ได้
ถ้า
ปิดแล้วนะ
ย้ายไปแถวบ้านก็อยู่ใกล้บ้านก็ เอาเมียไปนอนอยู่บ้านกันเลยดอก อยู่โรงงานไปเที่ยวโรงงานมั่ง
หอมเอาแมสไหมลูก
นี่ไม่ยากหรอกยังไงก็ได้
พี่กินข้าวยังเนี่ย
เออนอนโรงงานนอนป่าเนาะ หุงเขากินโหลด
เอาแมสไหม หอมอ่ะ เอา
พี่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเองก็จัดการบริหารตัวเองด้วย
นี่ผมเพิ่งนี่ผมเพิ่งพักเที่ยงเนี่ยไปกินข้าวเที่ยงกัน
เออ จะไม่ได้กินได้ไหม
หอมหอมมาเลยลูกเอาไป
ทีมงานพวกเราก็ถือว่าไม่อะไรมากมายครับเนาะจัดการบริหารเราเองโลดครับ วันนี้มาเยี่ยมทีมงานก็นี่ฮะ มาดูครอบครัวเล็กๆครับของพวกเราอบอุ่นมากครับอยู่กับพ่ออยู่ครอบครัวอยู่ด้วยกันนี่ฮะ <laughs> ทั้งทีแหละเมียแสดงมองหึงหำ <laughs> ธรรมดาเนาะ คนรูปหล่อเว้ย ลง YouTube บ่อยๆว่าผู้สาวเห็นได้จังไหนไม่หรอกครับพอเรียกว่ารักครอบครัวว่างั้น <laughs>
ถุงเป็นไง
เย้ย กินข้าวยังคะ
ยัง
นี่เขารักพ่อเขาเนาะเขาคิดถึงพ่อเขาแล้วเขาปิดแมสวนนะไม่ธรรมดากี่ขวบแล้วนี่
สองขวบครึ่ง
สองขวบครึ่งแล้วเกือบสามแล้ว
เออกำลังพูดเลยนะทีนี้เอาเรียนอนุบาลแล้วบ่เรียนศูนย์เด็กแล้วบ่
เข้าปีนี้เลย แต่โรงเรียนไม่เปิดทันทีโควิด
มันบ่เปิดให้ดอกมั้ง
มันติดโควิดไง
เพราะแถวบ้านนู้นเขาติดเยอะ
เอาบ่เออ
ใช่ไหมเอาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
อืมปิดตาโหลด เดี๋ยวให้น้องกินข้าวกันครับผมเอาเลยเลี้ยวกินข้าวโหลด
ซนสิอยู่อยู่เฉยๆไม่เป็นหรอกเนี่ย
เออต้องขึ้นรถแมคโคร งานเราเลยเยอะครับเรารับงานไว้เยอะครับเพื่อแต่ว่าปีนี้เราทำทั้งปีครับหน้าฝนหน้าฝนก็ให้พักสักเดือนสองเดือนไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าให้ควายให้วัวครับ มีงานก็ให้ทำตลอดนะครับเพื่อจะเก็บตังค์ได้เนาะนี่ฮะ จะได้สร้างครอบครัวครับ สร้างแล้วแหละครับแต่ว่าอยากได้ให้มีเงินมีทองเนาะทำงานก็อยากให้เหลือเก็บเหลือใช้ครับ
ใช่ครับ
นะ
สามคน
อย่าได้ขัดสน อันนี้น้องๆหางานเองครับเนี่ยผมไม่รู้จักพื้นที่แถวนี้ครับทีมงานพวกเราก็จัดการเองบริหารเองนะครับเนี่ยอยู่แบบพี่แบบน้องครับพวกเราก็ไม่ว่ากันครับคุยกันเอามีอะไรก็คุยกันนะหางานเอาเองเลย อย่างทีมหน่วยที่หนึ่งครับ เจ้าเจดมือไวก็อยู่พื้นที่ตัวเองนะครับ งานก็เข้ามาทุกวันเนาะฝั่งนี้ก็เหลียวพอเหลียวบริหารเอาเลยครับเนาะ สบายผมเลยครับทีนี้ส่งแต่น้ำมันอย่างเดียว กับโอ้น้องๆเก็บเงินให้พร้อม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้เอาสั้นๆเนาะวันนี้ก็อยู่กับทีมงานของเราครับ ผอเหลียวบุรีรัมย์ครับกับครอบครัวครับวันนี้
ไม่มีเราจะนอนไหมลูก
นี่กับครอบครัวของเขาครับ แล้วก็หน้างานของเราอยู่ที่ตำบล เมืองโพครับ
ของ
ห้วยราชครับนี่ฮะ อบอุ่นครับครอบครัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับไม่ใช่ว่าอยู่ข้างล่างในตัวผัวทั้งทึ่งรถได้ล่ะบ่มีบ่บ่บ่ ก็อยากเห็นหน้าผัว
มีแต่ผัวโทรมา
แม่น้อย <laughs> บ่คือแล้วนี่อ่าคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ